อันนี้ถ่ายถ่ายไปลงออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะอันนี้เป็นสตูดิโอเลยเนาะตอนแรกตอนแรกเดินผ่านมานึกว่าอันนี้ขายด้วย <laughs> นึกว่าโอ้เดี๋ยวนี้มีไฟขายแล้วไหม <laughs> นี่นะฮะกำลังทำเป็นสตูดิโอลงออนไลน์เลยนะ ที่ Website ของคิงไก ใช่ไหมฮะ นี่นะครับเข้ามาชมได้นะฮะ เขาขายออนไลน์ด้วยนะฮะก็คือมีจัดส่งเนาะ มีจัดส่งถึงบ้านเลยนะครับนี่นะฮะเขาอัพลงกันอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นสตูดิโอนะฮะ นี่เขาถ่ายไม้กอล์ฟกันอยู่เนาะ
แต่ว่าส่วนใหญ่น้องเขาจะ
พวกกีตาร์อะไรก็เอามาตั้งถ่ายตรงนี้หมดเลยใช่ไหมฮะกีตาร์แอมอะไรอย่างเงี้ยที่ขายออนไลน์อยู่
ขายนี้เลย
อ๋อตรงนี้เลยนะฮะเข้ามาชมได้นะฮะ เอ๊ะแล้วอย่างอย่างพวกกีตาร์แอมลองเสียงเนี่ยเดี๋ยว
ของนี้นะครับ
แล้วแล้วตอนคนมาซื้อออนไลน์ยังไงฮะเขาลองเสียงให้ดู
อ๋อถ้าออนไลน์ใช่ครับลองแล้วก็มีการอัดอัดคลิปให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อมีอัดคลิปให้ลูกค้าดูอีกทีนึงสมมติว่าลูกค้า ดูในออนไลน์ปุ๊บเห็น เห็นไหมก๊อฟอันนี้ตีให้ดูเลยป่ะ
ไม่ไม่ก๊อปไม่มี
แม่ โทษทีนะฮะล้อเล่นนะฮะเป็นถ้าเป็นกีตาร์เนี่ยสมมติถ่ายแล้วเขามาจิ้มหมอดียามาฮ่าตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่านี้
ถ้าเป็นกีตาร์ก็ ก็ลองได้ครับ
อยากได้ยินเสียง
ก็ test ได้ test ก่อนใช่ครับ
test ได้ อ๋อนี่นะฮะเขาก็จะอัดคลิปแล้ว test ให้ดู
ครับผม
อ๋อนี่นะฮะ
อ๋อ
สามารถลองกันในออนไลน์ได้เลยนะครับเครื่องเสียงหรืออะไรพวกนี้เนาะ
ถ่ายไว้เยอะนะครับ
นี่นะฮะ เป็นสตูดิโอนะฮะ แล้วก็ถ่ายชัดขนาดเลยนะฮะเนี่ย
นี่ไง
นี่นะเดี๋ยวผมให้ดู
โพสต์ผิด
นี่เขาถ่ายอย่างนี้นะฮะแล้วก็อัพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะโหถ่ายกันโค้ดขนาดนี้เลยนะ นี่เขาโค้ดด้วย iPad เลยนะ แล้วก็อัพลงแล้วก็ไปเลือกชมได้เลยนะครับช็อปได้เลย อ่ะ เครื่องดนตรีมีเยอะนะฮะจากญี่ปุ่นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแผนกกีตาร์นะฮะ นี่นะครับ นี่เขาก็จะมา set up ก่อนนะฮะ set up ตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ลองให้ดูก่อน ลองมีการล้างมีการอะไรนะฮะ เบื้องต้นก่อนนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อไปอาจจะต้อง ไป maintenance อีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้เขาเบื้องต้นก่อน นะฮะกีตาร์โปร่ง กีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้ามีหลายราคานะฮะ นี่หลังเต่าก็มี มีสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะสองพันสามร้อยบาท นี่ นี่นะฮะ ยี่ห้อผมก็ไม่รู้จักนะฮะ ฮอนนี่บี เยอะเลยนะครับกีตาร์โปร่ง ขายกันระเบิดระเบ้อเลย นี่ก็จะเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ โอ้ย ชัดไม่ชัดนะ อ่า ผมเคยซื้อเฟอร์นันเดสที่นี่ไปนะฮะกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็เบสสองตัว เบสของ Area Pro ทู กับอีกตัวหนึ่งก็ Area Pro ทูเหมือนกัน <laughs> นี่นะฮะ กีตาร์ไฟฟ้าเคยซื้อของเฟอร์ริสไป ใช้ดีเลยนะฮะทุกวันนี้ เด็กๆยังใช้อยู่นะฮะเนี่ย Area Area Pro ทูกีตาร์นะฮะ จากญี่ปุ่นนะครับ นี่นะฮะ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะไม่มีเอฟเฟกต์ มีเป็นกีตาร์แล้วก็ตู้นะฮะ ใช้แตกตู้เอา ตู้แอม เยอะเลยนะครับ คลาสสิกก็มีนะฮะใครที่เรียนคลาสสิกเดี๋ยวผมพาไปดูคลาสสิก กีตาร์โปร่งผมชอบยามาฮ่านะเสียงดีนะฮะ ที่บ้านมีอยู่สองตัวนะฮะยามาฮ่า แต่ยังไม่มีกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะฮะมีแต่กีตาร์โปร่ง กีตาร์ไฟฟ้ามีของ Paul Smith นะฮะ เอ่อแล้วก็ Epiphone จี เอ็น แอล นะฮะแล้วก็นี่ฮะ Fernandes แล้วก็หลายยี่ห้อนะฮะของจีนก็เคยเล่นนะฮะ เยอะทีเดียว เนี่ยอันนี้เป็นกีตาร์คลาสสิกนะฮะ โอ้กีตาร์คลาสสิกก็เยอะนะครับนี่ อยู่ที่คิงไกนะฮะตรงสำโรงเหนือ คลาสสิก สองพันสามเองนะฮะ ของยามาฮ่าด้วยนะ ผมว่าถ้าซื้อมือหนึ่งอ่ะมีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน นะตัวเนี้ย คลาสสิกยามาฮ่าเนี่ย ห้าถึงเจ็ดพัน เลยแหละ นี่นะฮะ นี่ฮะวางเรียงเยอะเลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมฮะ อลังการนะ เป็นกระเป๋ากีตาร์ก็มีนะฮะ ตรงนี้ก็เย็นหน่อยนะ นี้สภาพดีนะฮะกระเป๋ากีตาร์ เนี่ยก็นั่งนั่งเซตกันทั้งวันเลยนะฮะ อันนี้มันเป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะ โอ้ ไอ้ที่ในหนังตะวันตกนะฮะที่เขาเล่นกัน อะไรนะ ที่เขาชักชักออกชักเข้าชักออกแล้วก็บีบนะฮะ เป็นที่เป่าลมนะฮะตรงนี้เป็นที่สูบลมตรงนี้ เป็นที่สูบลมชักเข้าชักออกแล้วก็ มีแป้นคีย์บอร์ดไว้เล่นนะฮะ มือนี้ก็จะชัก ดึงเข้าดึงออกนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรหนอ เออกล่องเพลงหรือเปล่าหยิบเพลงอะไรเงี้ยนะฮะแต่ไม่ใช่ฮาร์โมนิก้านะอันนั้นเมาส์แกน ของยามาฮ่านะคอมโบ สามพันห้านะฮะมือสองจากญี่ปุ่นนะเนี่ย คือนี่นะ สำหรับคนที่เล่นเป็นผมว่าโอเคเลยนะ มีอยู่หลายตัวอยู่นะฮะ นี่นะฮะ เล่นเป็นนะฮะรับรองเพลินเลยผมผมก็ชอบดูนะฮะหนังตะวันตกที่แบบว่าเข้าไปใน อะไรนะ ในซาลูนอะไรเงี้ย Back to the Future สมัยก่อนนะฮะ แล้วก็เขาก็เล่นกัน ตรงนี้ เสียงอย่างเอ๊ะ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 อะไรเงี้ย นี่นะฮะ เออ ราคาสามพันห้านะครับผมว่า ไม่แพงเลยนะฮะ ของยามาฮ่าด้วย นะครับผมผมเล่นไม่เป็นนะเสียดายไม่งั้นมันได้ลองเสียงสนุกเลย นะ มีหลายตัวนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวหกตัวข้างหลังมีไหม อ่าข้างหลังไม่มีฮะหกตัว แต่ถ้าใครเล่นเป็นนี่เท่เลยนะครับผมว่า ปึ๊บ เนี่ยถ่ายให้ชมนะฮะโอ้ต้องเอื้อมมือถ่ายนะอยู่ชั้นบน อยู่ข้างบนนะฮะเนี่ยอันนี้อ่าผมยืนมองอยู่นะฮะ อยู่ข้างบนนะครับผมต้องเอื้อมมือขึ้นไปอย่างนี้ถ่ายเออ นี่นะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะฮะเล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้เป็นนะฮะ เรียกว่าอะไรนะฮะ เอ่อเม้นมาบอกผมได้นะฮะ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันผมขอเรียกว่ากล่องเพลงแล้วกันนะ กล่องดนตรีแล้วกัน นะที่มันชักชักเข้าชักออกสูบลมตรงนี้สูบลมตรงตรงแป้นดำๆเนี่ย ดึงเข้าดึงออกแล้วก็อีกมือหนึ่งมือซ้ายหรือมือขวาก็จับ แป้นคีย์บอร์ดนะฮะ แล้วก็เล่น โน้ตนะฮะ ผมเคยเห็นในหนังตะวันตกนะฮะที่พวกคาวบอยมือปืนอย่างเงี้ยเขาเล่นกัน ในพวกซาลูนพวกอะไรเงี้ย นี่นะฮะ ข้างหลังก็มีนะอ่ามีหลายตัวไม่ใช่มีหกตัวนะข้างเหนือข้างหลังก็มี ครับมีหลายตัวอยู่เนาะ ไอ้พวกนี้ใช้ไฟหรือเปล่าผมไม่แน่ใจไม่น่าใช้ไฟนะ ใช้สูบลมเอา สูบลมอัดเข้าอัดออกแล้วก็เล่น นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะฮะ เท่เชียวนะฮะ ผมว่าคนคนสมัยก่อนน่าจะเล่นเป็นกันหมดแหละรุ่นพ่อเนี่ยนะฮะรุ่นพ่อผมเนี่ย นะ